ปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยที่เป็นเนื้อร้ายเริ่มใช้วิธีการที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาจัดการ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมา การใช้วิธีเคมีบำบัดและรังสีบำบัด สามารถจัดการกับเนื้อร้ายได้จริงแต่เพียงระยะสั้น แต่ในระหว่างที่จัดการก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงมากมาย ดังนั้นจึงต้องมีวิธีการใหม่ ปัจจุบันการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในแพร่กระแสหลักเริ่มเกิดผลและก็มีการใช้ได้ในเนื้อร้ายบางชนิด แต่หลายๆชนิดก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา คณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งทำงานกับเม็ดเลือดขาว ซึ่งดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอยู่แล้ว ก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ด้วยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกาย แล้ว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นั้นเพิ่มอานุภาพของ Killer T Cell หรือเซลล์ทีพิฆาต ซึ่งมีหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ไปให้ไปจัดการกับเซลล์ผิดปกติในร่างกาย เม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T Cell ที่กระตุ้นขึ้นมานั้นจะจับเกาะติดกับเซลล์ที่เป็นเนื้อร้าย แล้วก็พ่นสารที่ย่อยสลายโปรตีน ไปสลายเซลล์เนื้อร้ายนั้นจนเป็นจุณนะครับ เม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา จะไปทำลายเฉพาะเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายเท่านั้น จะไม่ไปทำงานหรือสลายเซลล์ปกติในร่างกายเลย จึงไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย